สวัสดีเช่นเดิมนะครับ วันนี้อาหารไทยบ้านครูนะนำเสนอเมนูหมูต้มชะมวงนะครับเป็นเมนูของชาวจันทบุรีนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องผัดน้ำมัน ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ เพื่อที่จะผัดหมูนะครับ ผัดหมูให้เข้ากับเครื่องเทศนั่นเอง ครับ ใส่หมูลงไปก่อนเลยนะครับ อย่างแรกหมูที่ หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ใส่ ตัวซีอิ๊วหวานนะครับ ให้หมูมันเป็นสีแดงๆนิดนึงนะครับ ลงไปผัดกับเครื่องเทศ เครื่องเทศก็คือตะไคร้ข่าหอมแดงนะครับ ก็พริกนิดหน่อยนะครับ ผสมกับผิวมะกรูด เอาไปคั่วให้หอมแล้วค่อยมาตำนะครับกะปิด้วยนะครับ เราจะผัดให้มันเข้ากัน หลังจากเข้ากันแล้วนะครับ เราใส่น้ำเข้าไปประมาณครึ่งลิตรนะครับ หรือประมาณ1เหยือกเล็กนั่นเองนะครับ รอให้น้ำเดือด เราก็จะปรุงรสกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ หมูต้มชะมวงของเราเดือดแล้ว เราก็จะใส่วัตถุดิบ หลักนะครับสำคัญที่สุดคือใบชะมวงนะครับ ใส่เพื่อ ความเปรี้ยวนะครับ ชูรสเปรี้ยวนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวรอให้ใบชะมวงเข้ากับ ตัวหมูชะมวงของเราก่อนเราถึงจะปรุงรสอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้หมูชะมวงเดือดแล้วใบชะมวงก็เข้ากันกับน้ำเป็นอย่างดีนะครับ เราจะเริ่มปรุงรสโดยการใส่ ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ มันต้องใช้ตัวนี้นะครับ น้ำตาลทรายแดงใส่ให้พอหวาน มีรสชาติหวานนำนะครับ แล้วก็เปรี้ยวตามนั่นเอง มีรสเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้รสชาติได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ น้ำแห้งลงไปประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ถึงจะได้ที่นะครับ เป็นหมูชะมวงตำรับแท้ของจันทบุรีนั่นเองนะครับ เรามารอดูนะครับว่ามันจะน่ากินแค่ไหนครับ เป็นไงบ้างครับ หมูต้มชะมวงของเราได้ที่แล้ว เตรียมตักเสิร์ฟได้แล้วครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หมูต้มชะมวงนะครับของบ้านผมเองจันทบุรีนะครับ ก็มีรสชาติจัดจ้านแล้วก็มีหวานนำตามด้วยเปรี้ยวจากใบชะมวงนั่นเองนะครับ เรากินกันมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้ ผมมาอยู่กรุงเทพไม่มีขายเลยนะครับ ผมเลยต้องทำกินเองนะครับ ซึ่งเป็นรสมือแม่ที่อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปหัดทำดูนะครับ จะได้รู้ถึงความอร่อยของหมูชะมวงนะครับ แล้วจะติดใจขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ